แต่ว่าไม่ได้ลงชื่อคุณค่ะ
โอ้เหมือนจริงมากเลยอะ ดูพนักงานต้อนรับของโรงแรมนี้นะคะ น่ารักไหม อะไร น่ารักอะน่ารักไหมทุกคน เอนจอยว่าเด็กๆต้องชอบโรงแรมนี้แน่เลยอะ
ภาษาอังกฤษได้นะคะ
อ๋อ
Speak เลย
あなたの名前は入ってないので。
แต่ว่าไม่ได้ลงชื่อคุณค่ะ แล้วก็มันพูดภาษาจีนได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่มีเสียงภาษาไทยนะคะ
<laughs> แล้วตัวนี้ล่ะคะ
แล้วก็คุณซาดิสค่ะก็ใช้คุณยงเหมือนกันนี่ก็คุณแม่ค่ะ
คุณแม่
これお母さんの方は何をするんでしたっけ？はい、これもチェックインできるんですね。ก็คุณแม่ก็ทำหน้าที่ในการเช็คอินเหมือนกันค่ะ
เช็คอินเหมือนกัน อ๋อ น่ารักมากเลย เราสามารถแบบว่ามาเช็คอินได้ด้วยตัวเอง คือใช้พาสปอร์ตแล้วก็เลือกภาษาแล้วก็เสียบพาสปอร์ตเข้าไปทำทุกอย่างได้ตัวเองเลย กับคุณพนักงานคนนี้ บ๊ายบาย ตลกมาก โหน่ารักดีอ่ะ
あとですね。
ค่ะ reception ของโรงแรมนี้
แล้วก็คุณยนต์ในแต่ละห้องก็บอกว่าเขามาแล้วนะ
เป็นไดโนเสาร์พ่อแม่ลูก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นยนต์ service ของที่โรงแรมนี้นะคะ น่ารักเชียว
いいよ。
อืม
で、このオーダーが
はい
ส่วน
今あったので、こんな感じ。
นี่ก็รับออเดอร์จากลูกค้า
นี้จะเป็นส่วนที่พนักงานทำให้
ใช่ค่ะでこれセットするのは従業員の方が
そうです、そうです。
ก็ต่อไประวังนะคะเขาบอกว่าจะไปค่ะ <laughs> move ค่ะ
เฮ้ย
Slowly.
ท่าเดท่าเด
これは何台あるんでしょうか。
Come on, come on boy จ้ะ Room service
本当にお客さん多かったら、まあ、今近くまでどっから見てるような感じの方が、
ああ、そう
これリアルなやつ。
そうですね。じゃあ、
オーダーまあまあ、ざっくり。まあでも、まあまあ、こんなに皆さん
どこまで。びっくりしちゃいますよね。これはエレベーター
これは、エレベーターは行かないです。この階のことです。はい、1階のお客さんの扉です。
เขาบอกว่าห้ามหน่อยค่ะ
いや、
เดี๋ยวนะคะที่ว่าต่อไปปล่อยไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าลูกค้าได้รับก็สั่งออเดอร์จริงๆค่ะ ถ้าทุกคนมาจากมัน
อ๋อ อ๋อ
รู้ว่ามันตกใจใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
อ๋อ เขาไปส่งของจริงๆ โรงแรมที่น่ารักมากเลยค่ะ เหมาะกับเด็กๆมาก มีเด็กๆเพียบเลยแหละ
แต่แล้วรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ค่ะพนักงานกำลังจะเตรียม
ตอนนี้เรากำลัง test ระบบที่เป็นแบบ
ไม่เคยทำ แต่เดี๋ยวลองทำ
今言っても大丈夫。
automatic สั่งด้วยเสียง
ก็เราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เปิดไฟหน่อย พูดภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เปิดเองใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เปิดเองค่ะอัตโนมัติค่ะ
電気を消して。
โอ้
โอ้
แล้วก็เปิดทีวีด้วยค่ะ
テレビをつけて。テレビをつけて。
โอ
おー、OK。
้
電気をつけて。はい、OK です。
ว้าว เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะใช่ค่ะ
Off the light.
ว้าว
OK.
มั่นใจไหมคะ
นี่ถ้าเรามา นอนที่โรงแรมนี้เราอาจจะ
Please try.
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะมัวแต่เล่นคำสั่งทั้งคืนก็เป็นไปได้
案内してくれるんですね。で、パスワードは何々なんですっていうふうに。
ああ、うん、อนุมัติให้ค่ะ
เขาทำอะไร
ค่ะ
ได้บ้างอะคะ
うん、で、どんなことができるんですかね、そのルームサービスのロボットは。
これですね、ルームサービスロボット。
うん
そんなんもう電話してたらいいやろ。
อันนี้ก็เมนูค่ะนะคะ
で、ちょっと今、
อืม
โอ้อันนี้ก็มีซาลาเปาถั่วแดงค่ะ
デモでやるからいいっていう話してたらいいやろ。
อ่าเขาเอาอาหารมาส่งงี้เหรอคะ
แล้วก็มีขนมปังแปลกๆค่ะอืมใช่ค่ะส่งมาค่ะ
ว้าว
เออแล้วก็มีกระเป๋าแล้วก็มีขนมค่ะคาสเตอร์แล้วก็ร่มค่ะ
選んでいただいて。
อ๋อ
แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ตะเกียบค่ะแล้วก็สมมติว่าอยากได้เฮนนาปันใช่ไหมคะก็ขนมปังแปลกๆでこれを例えば変なパンが欲しいと
อ๋อ
はい。
思ったらこれを注文するの。
そうなんです。お電話で注文していただいて。
ก็โทรไปนะคะแล้วก็คุยกับพนักงานでその時は人間と話すんですよね。
人間と。
<laughs> เป็นคนใช่ไหมคะ
โทรไปคุยกับพนักงาน
<laughs>
であとは今度持ってくる。ก็จากนั้นก็พนักงานจัดให้ค่ะ
そうです。これが。
อ่า
แล้วก็ให้คนส่งมาที่นี่นะ
あ、
อ๋
คะ
なんか自動ドアとかも全部
อ
あ、そうなんや。ちょっと待ってくださいね。今、
はいรอสักครู่
確認してきます。
ห้องแบบนี้นี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
นะคะ でこれで一泊おいくらぐらいですかね、この部屋で。
一泊、本当にプランによって異なるんですけど、一番シンプルで昼食なしだと、
เออ はいอืมไม่มีอาหารเช้านะคะ
一室
อ่า
ค่ะ
大人の
ฮะ
standard ค่ะ
方一人5000円。
大人はいผู้ใหญ่5,000เยนค่ะต่อคน
อ่า ต่อคนค่ะ
อืมで子供は
ไม่มีอาหารเช้า
ห้องละ10,000เยนค่ะ
อ๋อห้องละ10,000
料金は
เยนนี่คือนับต่อคน
ค่ะ ต่อคนก็ต่อหนึ่งห้องค่ะ
ต่อหนึ่งห้องห้องหนึ่งได้กี่คน
でผู้ใหญ่สอนค่ะนะใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่สองค่ะแล้วก็มีเด็กหนึ่ง
อืม
ただ、まあ、これ最安値
อ่า
แต่ว่าอันนี้ราคาต่ำสุดนะ
なので、
อ่าโอเค
คะค่ะ
人数制限もあります。
เออแล้วก็มีจำกัดจำนวนคนด้วย
はい。
อ่าฮะ
ค่ะนะคะ 後方のエレベーターを使ってお部屋までお進みください。
อืม
ไม่รู้จะน่ารักหรือ
For now it's fine. Why stop?
ก็แสดงว่าคนที่ไม่ได้พักที่โรงแรมนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้ด้วยจ่ายราคา 2,150 เยน ส่วนคนที่พักโรงแรมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมได้เลย
โรงแรมที่เรามาเที่ยวนี้นะครับ ชื่อว่าโรงแรม Henna Hotel Laguna Ten bosch นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีเครือข่ายค่อนข้างทั่วญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ หลายๆโรงแรมของเขาเนี่ยใช้หุ่นยนต์ในการบริการครับ อย่างนี้นั่นแหละครับ และดูสวนดอกไม้นี้นะครับ งานไฟของที่นี่ครับ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยครับ แล้วก็อลังการทีเดียวฮะ ทำเราตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะครับ กับการตกแต่งของเขานะครับ ที่เห็นสวนดอกไม้ตอนกลางคืน แล้วก็การประดับไฟที่แบบ โอ้โห เหมือนดอกไม้ทุ่งดอกไม้สี LED อะไรแบบนี้นะครับ สวยมากเลย ซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดไอจิเลยนะครับ เมือง Gamagori ครับ แล้วก็เรียกรวมๆบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะครับ เรียกว่า Laguna Ten bosch ครับ มีทั้งสวนสนุก มีสวนดอกไม้นะครับ มีห้างศูนย์การค้านะครับ แล้วก็มีงานประดับไฟแบบนี้นะครับ อยู่บ่อยๆด้วยนะครับ แทบทุกปีเลยก็ว่าได้นะฮะ ใครที่เดินทางมาเที่ยวนาโกย่าแบบผมนะครับ สามารถนั่งรถไฟมาเที่ยวที่ได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะอยู่ห่างจากเมืองนาโกย่าไม่ไกลมากฮะ ถ้านั่งรถไฟมาก็จะประมาณสัก 50 นาทีได้ครับ
ส่วนนี้นะคะ ทุกคนกำลังรอ เพราะว่าตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ ที่นี่จะมี 3D Mapping บน กำแพงตึกรอบๆนี้นะคะ
Ladies and gentlemen, boys and girls, we now proudly present Winter's 3D Projection Mapping Show, Neige.
เห็นเขาบอกว่าช่วงวันหยุดนะ ที่นี่คนเยอะมากเลย นี่นะคะดู ราคาเรียกได้ว่าเป็นที่ที่ ครบมากพร้อมมาก เป็นโรงแรมมีสวนสนุก มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย มีที่ซื้อของ มีแหล่งที่มีอาหาร พร้อมมากค่ะ เอาละทุกคนได้เวลากินมื้อเย็นแล้วค่ะ หลังจากใช้พลังไปเยอะพอสมควร
ก็ออกมา Gamagori
นี่ค่ะ มื้อเย็นของ Enjoy วันนี้นะคะ ว้าว
ก็กินคนรู้งาน หาเองได้ครับ
ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า พยายามจะถ่ายให้เห็น
ขอบคุณค่ะ
อาริกาโต
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เจอกันนะคะ どうもありがとうございました。
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวกันแน่ ต้องหิวแน่ๆเลยอ่ะ แต่ว่าเส้นอร่อยดีค่ะ เป็นเส้นอุด้งที่แบบว่า นุ่มๆ แล้วก็ส่วนซุปอ่ะจะเป็นมิโซะนะ ดีมากเลยอ่ะ นึกถึงพี่บอยเลย เพราะว่าพี่บอยเป็นคนที่ชอบกินเส้นมาก มากกว่า Enjoy กินอูด้งก่อนเลย เพราะว่าแบบมันร้อนๆอ่ะ แล้วอากาศเย็นๆดีมากๆโอเคค่ะ เดี๋ยวจะบันทึกไว้บอกทุกคนเนาะ เวลาที่ทุกคนชอบถามว่าแบบ สรุปแล้วแบบมันราคาเท่าไหร่ มื้อที่ Enjoy กินไปเมื่อกี้นะคะ ราคา 1,950 เยนค่ะ ก็เซตที่กินไปเมื่อกี้นี้ จะพยายามเก็บข้อมูลเรื่องราคาเรื่องค่าใช้จ่ายมาฝากให้ครบตามที่ทุกคนขอไว้นะคะ พยายามจะไม่ลืม โอเค เดี๋ยวคืนนี้ Enjoy กำลังจะ กลับเข้าโรงแรมแล้ว จากตรงที่ Enjoy กินข้าวเมื่อกี้ก็ไปอีกประมาณ 40 นาที
温泉ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไปโรงแรมแล้วค่ะ
สักครู่ค่ะถามพนักงานค่ะ
นี่ค่ะ ถึงที่พักของเราแล้วค่ะ เอาละค่ะ พาทุกคนมาดูห้องพักของ Enjoy นะคะ คืนนี้คืนแรกในทริป ที่โรงแรม ชื่อว่า Leicester นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม นี่ค่ะ
ฝากติดตามต่อใน EP ที่ 3 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโรงแรมโบราณนะครับของญี่ปุ่นตอนนี้กลายเป็นมิวเซียมไปแล้วครับ โบราณแบบสมัยเอโดะเลยฮะ